สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า A7sus4 คอร์ด A7sus4 จะเป็นยังไงครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลาง นิ้วกลางนะครับ กดมาที่ช่องที่ 2 1 2 ในสายที่ 4 1 2 3 4 ต่อไปนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยหรือนิ้วนางก็ได้ เดี๋ยวผมใช้นิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยกดไปที่ช่องที่ 3 1 2 3 ในสายที่ 2 1 2แค่นี้พอครับ ดู ชัดๆ กลางช่อง 2 สาย 4 ก้อยช่อง 3 สาย 2 นะครับ แบบนี้ โอเค เป็น A7sus4 เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ